สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่ประกอบอาชีพทนายความในหัวข้อเรื่องทัศนคติต่ออาชีพถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณอาทวีศักดิ์แสงเกตนะคะที่ประกอบอาชีพทนายความค่ะอยากจะถามคุณอาว่าเหตุผลที่คุณอาประกอบอาชีพนี้เป็นเพราะอะไรคะ
เหตุผลที่ประกอบอาชีพนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า เรียนมาสายนิติศาสตร์ แล้วก็ เอ่อ ตั้งใจจะทำงานด้านกฎหมายอะ
อ๋อค่ะ
แล้วข้อที่สี่นะคะคือทัศนคติต่อการเลือกอาชีพนี้ล่ะคะ
คือ ถ้าจะเลือกอาชีพนี้ใช่ไหมคือเราต้องเป็นคนที่ตามนิสัยตัวเองนะต้องรักความยุติธรรมก่อน ต้อง แล้วก็ ตั้งใจ ตั้งใจในการ ที่จะช่วยเหลือคนด้านกฎหมายเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆมา ที่แม่ขีนะ เมื่อก่อนมันเป็นคล้ายๆเมืองเถื่อน มีอิทธิพลเยอะ แล้วก็มีคนถูกรังแกมาก
อ๋อ
ก็เลยตั้งใจเรียนมาทางด้านนี้
ค่ะแล้วข้อที่ห้าก็คือ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของคุณอาค่ะ
ณปัจจุบันนี้ ทนายความเป็นอาชีพอิสระ จะ เป็นอาชีพที่รายได้ไม่แน่นอน แต่ว่า โดยปกติแล้ว คดีอย่างต่ำอะคดีหลักหมื่น ถ้าแล้วแต่ว่าเดือนไหนจะมีเยอะหรือไม่เยอะ แต่ถ้าเกิด ให้พูดว่าเฉลี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมณปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า30,000
อ๋อค่ะ
สิ่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจอาชีพนี้ค่ะ
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้ว
โอเคค่ะ
ว่า ว่าเห็นสังคมไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ก็เลย ไปเรียนนิติศาสตร์
ต้องขอบคุณคุณอาทวีศักดิ์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณอาทวีศักดิ์แสงเกตที่มาร่วมสัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ